จากประเด็นของน้องนีน่าลูกเสือโคร่งที่ถูกแอบอ้างว่าเป็นไลเกอร์เพ้นสี ก็ทำให้หลายคนถึงกับข้องใจในความเหมือนที่แตกต่างของเสือโคร่งกับไลเกอร์ ว่าจะแยกทั้งสองนี้ออกจากกันได้อย่างไร ครั้งนี้จึงขอพามาไขข้อข้องใจให้ได้กระจ่างกัน โดยเจ้าไลเกอร์ก็คือลูกที่เกิดจากการผสมเทียมระหว่างสิงโตตัวผู้และเสือโคร่งตัวเมีย หรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเจ้าไลเกอร์มีพ่อเป็นสิงโตและแม่เป็นเสือโคร่งนั่นเอง สำหรับลักษณะภายนอกของไลเกอร์นั้นจะมีลายเสือโคร่งที่ได้มาจากแม่ แต่จะมีแผงขนหนาๆรอบคอที่ได้มาจากพ่อ ซึ่งเมื่อโตแล้วจะมีขนาดใหญ่กว่าเสือโคร่งหรือสิงโตปกติมาก แต่อายุจะสั้นและมีปัญหาทางสุขภาพด้วย ซึ่งตามสถิติโลกที่เคยบันทึกไว้ระบุว่าเคยมีไลเกอร์ที่ชื่อว่าเฮอร์คิวลิส เป็นไลเกอร์ที่มีขนาดใหญ่มหึมา โดยมีความยาวถึง 3.6 เมตร และหนักถึง 408 กิโลกรัมเลยทีเดียว โดยขนาดที่ใหญ่โตกว่าปกติและมองดูแล้วเป็นเสือโคร่งที่มีแผงคอ ก็ฟันธงได้เลยว่านั่นต้องเป็นไลเกอร์แน่นอน ซึ่งนอกจากไลเกอร์แล้วก็ยังมีไทกอนที่เป็นลูกที่เกิดจากการผสมเทียมจากเสือโคร่งตัวผู้และสิงโตตัวเมีย หรือก็คือหากผสมพ่อเสือโคร่งกับแม่สิงโตเข้าด้วยกัน ก็จะได้ลูกที่เรียกว่าไทกอนนั่นเอง โดยไทกอนก็มีลายซึ่งอาจจะเหมือนกับเสือโคร่งหรือเหมือนกับสิงโตก็เป็นได้ และไทกอนเพศผู้จะมีแผงขนสั้นๆและมีขนาดตัวขนาดเท่าๆกับเสือโคร่งและสิงโตปกติ ไม่ได้มีขนาดใหญ่มหึมาเหมือนไลเกอร์ นอกจากนั้นไทกอนยังไม่พบบ่อยเท่าไลเกอร์ อาจเป็นเพราะว่ามันไม่สามารถเจริญได้จนเต็มวัยและมีปัญหาทางสุขภาพไม่ต่างจากไลเกอร์นั่นเอง สรุปก็คือไลเกอร์ก็คือลูกของพ่อสิงโตและแม่เสือโคร่ง ส่วนไทกอนจะเป็นลูกของพ่อเสือโคร่งและแม่สิงโตนั่นเอง ส่วนความแตกต่างระหว่างไลเกอร์และเสือโคร่งที่ทำเอาชาวเน็ตสงสัยจากกรณีของน้องนีน่านั้น ก็สามารถสรุปได้เลยว่าน้องนีน่าเป็นลูกเสือโคร่ง 100% ด้วยลายของเสือโคร่งที่ชัดเจนและไม่มีแผงขนที่คอ รวมถึงยังมีขนาดปกติตามขนาดของลูกเสือโคร่งทั่วไป จึงฟันธงได้เลยว่าน้องนีน่าคือเสือโคร่งอย่างแน่นอน 100%